เพิ่งจะ9 โมงเช้าก็แดดร้อนมากเลยเพื่อนๆ ที่มาเลเซียนี่ถ้า เรียกเป็นซอยนี่เขาจะเรียกหลอล้อง เขาจะเรียกหลอล้องนั่นหลอล้องนี่ หลอล้องอะไรอะไรหมู่บ้านอะไรซอยอะไรซอยหนึ่ง มาเลเซียนี่จะเรียกหลอล้องเขาเรียก ภาษาแขกเนาะเรียกหลอล้อง ถ้าบ้านเรานี่จะเปรียบเหมือนว่าเป็นเรียกซอยหลอล้องคือซอย หลอล้องนั่นหลอล้องนี่อย่างนี้ค่ะ แดดแบบเปรี้ยงๆเลยค่ะที่นี่ มาเลเซีย บ้านน่าอยู่ แบบว่าสงบเงียบดี ยังมีเสียงนกเสียงกาให้ร้องอยู่ ที่นี่ ถ้าจะอยู่ในเมืองนี่จะแบบว่า ไม่ค่อยมีเสียงนกเสียงกา มีแต่ควัน มีแต่ควันรถควันอะไร อยู่แบบ เหม็นควันรถควันอะไรไม่น่าอยู่ นอกเมืองหน่อยก็จะน่าอยู่ ก็จะเป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆ ที่มาเลเซีย ตอนเช้าๆคนจะเดินออกกำลังกายกันเยอะ ตอนกลางวันนี้จะเงียบไม่ค่อยจะมีคน เขาจะมี บางทีย่านคนแขกเยอะนี่ ก็ชุมชนคนแขกกับชุมชนคนจีนนี่เขาจะ ไม่ค่อยอยู่รวมกัน แถวนี้จะชุมชนคนจีน ก็จะมีศาลจีน ศาลจีนประจำหมู่บ้านของเขา ก็จะไหว้จะอะไรกัน ที่นี่ชุมชนคนจีนกันค่ะ โอเคนะคะ ช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ